โปรโมชั่นพิเศษเงื่อนไขเดียวกับงานมอเตอร์โชว์ Yaris Ativ รุ่นสปอร์ต อัปเกรดให้เป็นตัวท็อป ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พบกับเซลล์นินิวที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ Yaris Ativ รุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ เราไปชมกันนะคะ รถคันนี้เป็นรถเตรียมก่อนจะส่งมอบคุณลูกค้านะคะ ขออนุญาตคุณลูกค้ามารีวิวก่อนนะคะ ไปชมกันเลย รับไปเลยคันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมกับอัปเกรดฟรีทั้งคันเลย เราไปชมกันเลยค่ะว่าเราแต่งฟรีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว Yaris Sport นะคะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราไปชมกันเลยค่ะว่าเรามีอัปเกรดอะไรบ้างนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ รายการแรกเลยนะคะ ที่เราแถมให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นอ่า กันศาสตร์อ่ะกันศาสตร์ลูกค้าซื้อเพิ่มนะคะ ตรงนี้ซื้อเพิ่มแล้วก็ไปดูด้านในกันเลยค่ะว่าเราแถมอะไรบ้างนะคะว้าวมากๆเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเรามีอัปเกรดนะคะ เบาะนะคะ เป็นสี ไวน์ข้าวหลามตัดนะคะไวน์แดงข้าวหลามตัดนะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ พร้อมกับจอนะคะ จอ Android นะคะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ นี่เลย อ่าแล้วก็มีแถมไฟสองเท้าสปอร์ตด้วยค่ะ มีหลายสีให้เลือกด้วย ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินด้วยค่ะ เบาะของเรานะคะก็คันนี้เนี่ยครบเซตเลยนะคะคอนโซลนะคะหรือว่าฐานเกียร์นะคะ แผงประตูข้างนะคะเราจัดเต็มมากๆเลยค่ะสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็เบ้ารอง อ่าเบ้ามือจับนะคะเป็นของ Kevlar นะคะของ โตโยต้าเลยซึ่งดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าชมภายข้างหลังหน่อยนะคะนี่เลย ข้างหลังก็สวยงามมากๆเลยนะคะเบาะข้างหลังนะคะมีที่เก็บสัมภาระภาระให้ด้วยนะคะ อ่าตรงนี้เลยมีที่เก็บสัมภาระให้ด้วย อ่าก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยค่ะมาดูข้างบนเลยค่ะมีครีบฉลามนะคะแถมให้ด้วยนะคะเดิมของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบยาวๆนะคะคล้ายๆหางหนูนะคะแต่ว่า เราจัดเต็มให้เหมือนตัวท็อปเลยนะคะไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ คันนี้เนี่ยเรามีแถมกล้องนะคะกล้องมองหลังให้ด้วยนะเนี่ยเชื่อมต่อกับจอ Android ข้างหน้านะคะแถมให้ฟรีๆเลย ด้านหลังค่ะก็จะมีแถมถาดท้ายให้ด้วยค่ะเป็นของ โตโยต้าเข้ารูปเลยนะคะเก็บของได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ภายในตัวรถนะคะ มาดูเลยค่ะดูเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะมีแถม ปลอกหุ้มเบลให้ด้วยค่ะ อ่ะเดี๋ยวลองซูมไปตัวคอนโซลตรงกลางก็มีค่ะ สีแดงทั้งหมดเลยค่ะ ตัวสปอร์ตนะคะแต่งให้เหมือนตัวท็อปเลยเดี๋ยวลองไปนั่งดูข้างหลังให้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างข้างหลัง กว้างมากๆเลยนะคะ ดูแต่งเต็มเหมือนตัวท็อปเลยนะคะเดี๋ยวให้กล้องซูมมาที่ที่เซลล์หน่อยค่ะว่านั่งแล้วสะดวกสบายไหมกว้างมากๆเลยนะคะเบาะก็สวยด้วยนะคะทำให้ดูภายในรถเนี่ยสว่างมากๆเลยนะคะเหมือนตัวท็อปเลยแต่งเหมือนตัวพรีเมียมตัวท็อป luxury เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอยากแต่งแบบนี้นะคะทักหาเซลล์นินิวได้เลยนะคะเราจัดเต็มนะคะแถมให้ฟรีนะคะโปรโมชั่นยิ่งกว่ามอเตอร์โชว์เลยนะคะสนใจแบบไหนก็สามารถทักหาเซลล์นินิวได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปแนะนำแคมเปญกันดีกว่าค่ะ ไงบ้างคะพาดูรีวิวรถคันนี้แล้วค่ะถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถยนต์รถเก๋งนะคะที่ต้องการนะคะใช้งานสเปคแบบนี้ก็สามารถทักหาเซลล์นินิวได้นะคะต้องแจ้งก่อนเลยว่าที่เราจัดเต็มแบบนี้เนี่ยจัดเต็มให้ฟรีนะคะรับเงื่อนไขยิ่งกว่ามอเตอร์โชว์เลยนะคะตอนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะเพียงแค่ลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ แถมชุดแต่งครบแบบนี้เลยนะคะ หรือลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าพนักงานบริษัทต้องการดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ได้เช่นกันมีอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถเพียง แปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่ครอบครองนะคะ รถต่างยี่ห้อหรือว่าต่างแบรนด์เนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เช่นกันนะคะ สนใจนะคะ เงื่อนไขแบบไหนก็ทักมาหาเซลล์นินิวได้เลยนะคะ เรามีบริการนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ โอนจองเข้าบริษัทนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางไปถึงงานเมืองทองธานีนะคะ New Show นะคะ จัดโปรโมชั่นที่โตโยต้านครธนนะคะ เงื่อนไขยิ่งกว่ามอเตอร์โชว์อีกนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ